เอาเลือกมึงจะเลือก ไม่ทันแล้ว
นี่น่าจะเจอบู๊นะถ้าอย่างเงี้ยตาแรกเลย
อ่ะเหรอพี่ ออกเลยไหม
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ใช่ แน่แน่
ดูชื่อเอาสิพี่
ต้องใช่แน่แน่ ที่สองปีนะเราเป็นสามนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเป็นสามนะ
เจอวูฟแล้วครับ
อ้าวยิบหายล่มกลาง
เวรกรรม
วูฟวูฟพี่วูฟ
ก่อน
วูฟวูฟพี่วูฟ
ล่มกลางก่อนนะ
วูฟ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 พี่วูฟ
ล่มพี่อะกลางก่อน
ก๊อฟถึงก่อนนะก๊อฟถึงก่อนนะก๊อฟถึงก่อนนะคนอื่นยังไม่ถึงนะ
ล่มพี่กลางก่อน
ไปถึงพี่ถึงไหน
ตึกตึกตึก
ไหนหลอกผมปะเนี่ย
เวรกรรม
ตึกตึก
ของพี่ตายตัวหนึ่ง
ตึกด้วยนะ เออ
ผมกำลังไปช่วยพี่ พี่ก๊อฟแข่งไว้พี่ผมหาทางขึ้นไม่เจออยู่พี่แข่งไว้พี่ แข่งไว้แข่งไว้
เขาอยู่ตรงพี่อะอยู่ข้างล่างนะ
ไม่มันไม่ได้อยู่ไกลเราพี่แต่
ว่าเราอ้อมขวาลงล่างลงล่างอ้อมขวาแล้วไปโผล่ข้างบนนู้นดีกว่าข้างหน้ามันมีเนินให้เล่นนะ
ผมไม่งั้นถ้าพี่จะเข้าพี่เข้าเลยเอ้ยตีเอ้ยพี่ก๊อฟตรงนั้นมีหลายตี้พี่ไม่เข้าตรงนั้น ออกมา
ต้องเข้าตรงนี้แหละ
ตรงนั้นมีหลายตี้
จะเข้าตรงไหนอะพี่ถามหน่อย
แล้วแต่
ตรงนี้มีวูฟ
ฝั่งข้างหน้านี่ไง
เนี่ยอ้อมขึ้นข้างบนไปเลยเนี่ยอ้อมขึ้นข้างบนข้างบนมีเนินให้เล่นอยู่ ตอนวงสุดท้ายเนี่ยข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
มาแล้วมาเว้ยไอ้ที่ไม่ใคร
Find the hacker nearby.
โดนแฮกโดนแฮกแก้แฮกก่อน
เขาโดดขึ้นมาแล้ว
System hack.
เดี๋ยวขอแฮกก่อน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 
เร็วๆนะพี่นะ
หกตัวนะหกตัวนะหกตัวนะ
โอ้โห
เคแฮกแล้วแฮกแล้ว
เข้าเลยไปพี่ไปไป
ขึ้นเนินบนปะล่ะ
System online.
เนินรอวงบีบดีกว่าวะ
บีบแล้วไม่ใช่ไม่บีบพี่
วงบีบแล้วเราวิ่งขึ้นเนินบนไหม
เดี๋ยวค่อยๆย่องไปก็ได้
เฮ้ยใครมีใครโดดลงมา
Friendly canine
พี่โดด
เขาโดดมาลองตุยหลังโอ้
อยู่บนหัวเขาอยู่บนหัวเรา
ปล่อยเขาปล่อยเขา นี่รูบูอยู่นี่ตีนี้รูบู
ไอ้ตีบุ๊บอยู่ข้างหน้านี่นะ
เฮ้ยทนายสอง
โอ้อยู่ข้างล่างนี่ อยู่ตรงผมนี่ <laughs> พี่ลุงพล ไม่ได้ใช้ตายเลย
หมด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 ไหม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวพึ่งนะพี่ขอไว้ก่อนนะผมเลื่อนหมด
แป๊บนึงแป๊บนึงขอปั๊มเกาะก่อนขอปั๊มเกาะก่อน
อยู่ข้างล่างนะเขาลงไปข้างล่างเขาลงไปข้างล่าง
เอายังจะเข้ายัง
กำลังอ้อมขึ้นมา
Friendly K9 unit
พี่เอ็กแฮก
อ้อมขึ้นมาด้านขวา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสองตัวเหลือสองตัวก็เหลือสองตัว
บนข้างบนข้างบน ซ้าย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 มือพี่ก๊อฟซ้ายมือพี่ก๊อฟ
ซ้ายซ้ายนะ
แล้วระวังระวังพี่เอ็กซ์ซ้ายนั่นน่ะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ล้วงหนึ่ง
โอเค
โอ้โหเยี่ยมันสะบัดงี้วะ
เจอบอทหนึ่งตัว
บอท
ข้างหน้าเลยนั่นน่ะ
ปล่อยแม่งไว้งั้นนะพี่บอทอ่ะเฮ้ยมีรถเข้านะพี่
โหลดก่อนไปเก็บโหลดก่อน
เชื่อมีรถมีรถมีรถพี่มีรถมีรถ รถใครอ่ะรถเราหรือรถใคร
รถอยู่หน้า รถพีเอ็กรถพีเอ็ก
ข
ขับมา
ถ้าโฮ
รถ
น
เวอร์ไบค์กับรถพี่
พีเอ็กโอ้โหรถพีเอ็ก
Kill.
รถพีเอ็ก
หายแล้ว
ไม่โหไม่ถ้าโหไบค์ของพี่เอ็ก
Airdrop.
โอ้เอ็งไม่บอกว่ารถอะไรมีรถสามด้วย
รถสามนั่นแหละ
พี่เอ็กเขาเจาะโฮไว้เหมือนกัน
เดี๋ยวแฮกก่อนเดี๋ยวแฮกก่อนแป๊บนึงแฮกก่อนสามตัวนะสามตัวนะ
เดี๋ยวเจอคนเนี่ย เจอคนเนี่ย คนปะวะ
ไม่ยังไม่ได้ยิงใครตายยังไม่ได้ยิงคนตาย
อยู่ตรงหอคอยอยู่ตรงหอคอยด้านล่าง
ผมกำลังอ้อมมาพี่ ไปแอบยิงเขา
บอดกำลังวิ่งไปเปิดจุด
ปล่อยให้ปล่อยไปเปิด
ผมหากล่องลงก่อนพี่ ลงกล่องเดิมได้ไหมพี่กอฟพี่
ได้ครับ
Friendly canine.
ได้เดี๋ยวปาควัน
เขาอยู่ไหนพี่ก๊อฟ
อยู่ตรง
ดูที่
หอคอยด้านหลังของหอคอย
น่ะหมาวิ่งแล้วเห็นปะ อยู่ข้างในหอคอยอ่ะ
ในแอ่งในแอ่ง
นี่แต่ว่า
อยู่ในแอ่งเขาอยู่ในแอ่ง
เขาจะเข้าวงอ่ะดิพี่
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ก๊อฟพี่ชุบหน่อย
สี่ตัวสี่ตัว
มาแล้วนะพี่เสียงมาแล้ว เสียงมา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
โดนจากไหนวะ
โอ้ยจะระเบิดมาอีก พี่ โดดมาแล้วนะโดดมาแล้วนะ พี่ก๊อฟมาโค้งกับผมก่อนพี่
มาจากไหนข้างหน้า
มาแล้วมาตี
โอ้โดนอีกแล้วพี่ ตายรอบนี้แม่งเอ้ย
เวนครับผมเข้าไม่ได้อะทิ้งแอร์สไตล์
ต้องไปซื้อผมแล้วแหละ เยอะตายห่าเลย
Friendly canine unit incoming.
เจ็บไปตัวนั้นเจ็บ
หมดแล้วนะผมไม่มีตายเกิดแล้วนะ
เจอ perk
เฮ้ยกระตุกเหรอพี่
snipe
คนดูพร้อมจะดูถึงตี 3นะครับแต่คนเล่นพร้อมเล่นถึงตี
perk แม็ก snipe บอกด้วย
3หรือเปล่าฮันแน่เป็นไงล่ะ ท้าทายว่ะ
ตี 3เลย
เดี๋ยวพี่จบตอนนี้ก็นอนแล้วครับ
Hacker incoming.
บอทยิง เฮ้ยข้างในทำไม perk ไม่ค่อยมีเลยวะ มีแต่ตังค์
เนี่ย มี perk ม่วงอยู่ข้างบนนะพี่แม็กซ์ไน
อ๋อโอเคโอเค ยกไวพี่ขาดยกไวกับแม็กซ์ไนเฉย
ครับ perk
โอ้อยู่ไกลจังพี่เก็บมาให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
ข้างในแม็กซ์ไนข้างบนนะขึ้นมาเอาพี่
เอาดิเอา
กระเป๋าเต็มเลยพี่
คืน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไปลาย
อยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย
เออเอาเลยไอ้เหี้ยนี่แปลกแซบ
เขาคือใครวะ พี่ไม่รู้จัก
ไม่รู้เขาคือใครฟาร์มมาเต็ม
ต่างชาติพี่ ต่างชาติ
ฟาร์มมาเต็มเลย
ต่างชาติแล้ว ทำไมเขา
ทำ
ชอบด่าเหรอ
ได้แล้วมันชอบเปิดไมค์ด่า
อ๋อ
แต่รู้ฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าพูดอะไรแต่รู้ว่าด่าเออเฮ
FK อะไรเงี้ยเหรอ
มาคนเดียว
จิโอวันเกมอะไรสักอย่างชื่อ
เนี่ย แฮกไม่เจอใครเลย
เขาดักวะพี่ตรงนั้นอ่ะ
ข้างหน้าก็ได้นะยัง
ไม่เขายังอยู่นอกวงอยู่เขายังอยู่นอกวงอยู่
ก็เขาเก็บ ระวังนะมีเสียงปืนนะพี่
ข้างล่างสองตัว
เฮ้ยพี่ก๊อฟพี่ดักปะเนี่ย
ล่าง
ใช่บอส
บอทบอท
บอดจริงเปล่า บอดจริงนะ
บอทบอท
เอาบอดก็บอดพี่
ทำพี่ตกใจดิอย่าทำพี่ตกใจดิใจเย็นอย่าทำพี่ตกใจ
เก็บก็เก็บโหลดนะพี่ใช้โหลดแค่ลูกเดียว
หมดยังพี่หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ดาวน์โหลดรูปไหม
ขึ้นไปดูที่สูงตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่มีตัวอยู่ไหม
ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
Friendly canine unit incoming.
ไปเอาโหลดมัน
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยใครโยนเคนายพี่
จะโดนดักไหมไม่รู้
เฮ้ยตรงผมมีโยน
ผมได้แล้วนะพี่โหลดอ่ะใครจะเอานะ
ตรงผมมีโยนเคนายพี่
ใครจะเอานะ
Trap deployed.
โอ้โหส่องสไนมาแล้ว มีโยนเคนายตรงผม
เชื่อข้างหน้าข้างหลังมีปะเนี่ย
Airdrop has been delivered.
เอ้ยมีตัวโดดลงมาใหม่ เอาไง
ไปรวมกับพี่ก๊อฟดีกว่า <laughs> ดีกว่า โยนเคนายเช็คไง
วิ่งเข้ามาก่อน
ชิวงแม่งแรงโคตรเลยนะไม่ใช่เป็นแรงธรรมดาเนี่ย แม่งโคตรละแรงเลยนะ
โอเคเกิดแล้วพี่
เดี๋ยวพยายามแฮกให้
เดี๋ยวลงกล่องเดิมนะ
โอ้ยอยู่ข้างบนเขาสูง
ลง
Hacker incoming.
3 ตัว
แล้วนั่นควันใครอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่ผมอยู่นี่
วงแรงยังวะ จะไหวไหมเนี่ย
วงแรงพี่ ไหวอยู่พี่
มองอะไรมองอะไรมาดิ
ทันแน่เลยวะ
โดน ตรงนี้นะบนหัวแล้ว
โดนระเบิดไปแล้วนะ
โอ้ยเก็บปืนผิดอีก
ไอชื่อไม่โดนไปดีกว่า
แล้วพี่พี่ก๊อฟ พี่โดดไปแล้ว
เขาอยู่ตรงผมนะ เขาโดดมาตรงผมนะ
สวย
ยิงไม่โดนผมถอยดีกว่า
พี่น่าจะน็อกแน่เลยว่ะเตรียมมาชุบนะ
อ้าวล่วงไปดิ
เตรียมมาชุบหน่อยนะ
หมดยัง
Hacker incoming.
แฮกเจออีก 3ตัว
วิ่งตีนแตกเลยโอ
โอเค้ไฮเดี๋ยว
ย
ไปดู
พี่
come on baby ทันอยู่ทัน
พี่ไฮก่อน
มีฐาน
อยู่พี่ทัน
ทันอยู่
อยู่
อยู่ทันอยู่
ไหม รีบวิ่งมา
ทันอยู่พี่
ตรงนี้
เอ้ยทำไมน้องเข้าทางนู้นกันพี่
ไป
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหควัน
เปล่าพี่โยนระเบิดให้
ควันขโมงเฉงอะเขาใช้ควันว่ะ
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าหมีอยู่ข้างหน้า
เขาใช้นี่นะหมีระวังนะ
Hacker incoming.
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยเต็มกราฟแบบ
ใช้ป้อมใช้ป้อม
โอ้
หลบมาฝั่งนี้อ่ะโดนตรง
ไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว แค่เต็ม12ช่อง
ข้างหลังมาพี่ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
รู้แล้วใจเย็น
โดนลงไปแล้ว โอ้โหข้างหลังมา
ไม่ทันว่ะพี่
นู่น
นู่น
มีระเบิดลูกหนึ่งลูกพ่อไปเลยนัดเดียวเท่านั้นโบ๊ะเอาให้
อีเหี้ยเต็มที่ไอ้
เต็มหัว
หมี
สัตว์ตรงนี้
ระวังหมี
มาแล้วพี่ออกมาแล้วออกมาแล้วผมออกแล้วเต็มที่เต็มที่แล้วบ้าง
งั้นไปรับต้องไปรับหลังเนินอ่ะโอ้แต่ว่าวงอยู่ข้างในอะดิ
อ่า
ต้องไปรับหน้าไอ้ตัวนั้นแม่งยิงฟรีอยู่แน่ๆตัวแดงอ่ะ
มีตัวแดงอยู่นี่
โอ้ระเบิด
Hacker incoming.
แฮกเจอแล้วนะไม่ต้องเข้าไปนะเพราะเขาเล่นแท็บนะ
ตัวแดงอยู่ตรงที่มาร์ค
โอ้ยอยากให้แฮก
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ตรงนี้มาร์ค
รู้แล้วเห็นแล้วพี่ตรงนั้นนะผมรอจะยิงเขาตั้งนาน
อันนั้นตัวเดียวอันนั้นตัวเดียวแต่ข้างหน้าเต็มที่
ตรงนี้เต็มที่นะระวังสามตัว
ตรงถนน
ไปแล้วไปแล้วเขาไปลงเพื่อนเขาป่ะ
ขึ้นไปบนเขา
อ๋อตัวเดียวตัวเดียวเพราะว่าตอนเนี้ย สามตี้ตอนเนี้ย
เขาอยู่เต็นท์เหลืองพี่อยู่หลังเต็นท์เหลือง่
นี อยู่ตรงทิศ84ตีระวัง ลงมาข้างล่างแล้วนะตรงมาข้างล่างเต็นท์เหลืองนะ
เต็นท์เหลือง
พอตรงนี้ก่อนดีกว่า
มาแล้วพี่มาแล้วตรงผม
พี่เต็มเลย อุ้ยกระตุกชิบหาย
ขายังไม่มาขายังไม่มา
มาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นควันมองไม่เห็น
เฮ้ยข้างหลังตัวนึงว่ะ
ควันมองไม่เห็นเลย ยิงไหนวะเนี่ย
ข้างหลังรู้สึกว่าข้างหลังมีตัวนึงอ่ะ
มาดิ
นี่โอ้โหลูกซอง
Hacker incoming.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเค
เรียบร้อย
อ่า
อย่างนัวเลย
ลายเรียบ
อย่างนัวเลย <laughs>
ออนแอบอยู่